สบายใจ
Multiplier.
โบนัสรีสปิน
Bonus respin.
จัดมา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับยูฟ่าแปดสิบ จะมาเล่นเกม Galactic Gem นะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ โอเค ทุน ห้าพันหกร้อย นะ เบ็ดแรก สิบ บาท อ่ำๆไปก่อน มาดูกัน จะเป็นยังไง นี่ครับมาแล้ว สิบ บาทแตกมาสวยไปกันต่ออะไรเข้า โอ้โห เสียวแวบถ้าสิบเข้าแถวสามนะ รู้เรื่องเลยครับทุกคน แม่ไปกันต่อ นี่ครับ สิบมาอีกแล้ว หก บาทแตกดี มีอะไรไหม คิวมาอีก สาม บาทแล้วแตกสวยไปกันต่อ นี่ครับ ยี่สิบสี่ บาทอีกอันเดียวยังไง โอ้โห น่าเสียดายครับทุกคน อ่า ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อ อืม ยังนิ่ง ครับ ยังนิ่งอยู่ครับ อืม ยังนิ่ง เพิ่มเบ็ดเป็นยี่สิบห้าเลย มาดูกัน มาดูกันดอกนี้แหละ ยังไง โอ้โห เสียวแวบ เคไม่ลง นี่ครับ เม็ดเขียวมาแล้ว หนึ่งร้อย แล้วแตกดีอย่างงี้ ไปกันต่อ สิบ มาอีก ห้า บาท แตกสวย ยังไงอีก สามอัน อื้อหือ ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า บาทครับ แหม ไม่เป็นไรนะ ไปกันต่อ ขอเน้นๆ ขอเน้นๆ โอ้โห ยังครับ ลดเบ็ดมาเหลือ สิบห้า บาท ยังไง ยังไงดี โอ้โห ยังนิ่ง ปั๊บ สิบ มาแล้ว หก บาท โอ้โห แตกแต่แถวหลัง ยังไง โอ้โห ไม่เป็นไรครับ มา จัดมา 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 นี่ สิบ มาแล้ว สาม บาท ว่าไงต่อ ครับ อื้อหือ ไม่ต่อครับ ลดเบ็ดมาเหลือ สิบ บาท ไล่เบ็ดกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ นี่ครับ เอ มาแล้ว แปด บาท แตกดี ยังไง โอ้โห เม็ดม่วงนะ สิบห้า บาทครับ เบ็ด นี่ครับ ยี่สิบเจ็ด บาทมาแล้ว มาแล้ว อะไรต่อ โอ้โห ไม่เข้าครับ น่า เอ มาแล้วครับ สิบสอง บาท แตกดี มีอะไรต่อไหม อ่ะฮะ ไม่เข้าอีกแล้วครับ ไม่ค่อยต่อเลยนะวันนี้ ไปกันต่อครับ ปั๊บ อืม ปั๊บ โอ้โห ก็ยังนิ่ง เพิ่มเบ็ดเป็น ยี่สิบห้า ยังไง โอเค แปด บาทครับ จัดมา ไม่ต่ออีกแล้ว นี่เม็ดเขียวมาครับสิบห้าบาท อุ้ยเม็ดแดงมาเลขวิ่งอีกแล้วร้อยห้าสิบแล้วแตกดีมีต่อไหมเม็ดม่วงมาอีกยี่สิบแตกสวยอีกสองช่องว่ายังไงมาแล้วครับ A มาอีกสิบบาทสบายใจ โบนัส respin จัดมา เขียวแวบเข้าต่อ สวย สิบห้าบาทครับ อ่า มาคูณสองแล้ว นี่ครับ J มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมาแล้วเริ่มมาแล้วนะหนึ่งร้อยอุ้ยคูณสามเข้าไปครับสามร้อยบาทอ่าหมุนซ้ำมาอีกหนึ่งที สบายใจครับอย่างนี้นี่ครับคิวมาอีกโอ้โหเลขวิ่งอย่างนี้ร้อยหกสิบครับ ไปกันต่อคูณห้าไปแล้วอะไรต่อโอ้โหหมุนเข้าไปครับยังไงคิวมาแล้วครับหกสิบบาท ต่อหน่อยลูก ต่อหน่อยลูกโอ้โห เสียวแวบเลย สบายใจครับอย่างนี้แปดร้อยห้าสิบบาทของจริง สบายใจ มาเป็นสิบบาทครับ มาไปกันต่อซะหน่อย ยังไง ยังไงทีสุดท้าย โอเค ประมาณนี้ครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะมารีวิวเกมอะไรมาเล่นเกมอะไรฝากติดตามด้วยนะครับและสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมฝากด้วยนะครับกับยูฟ่าแปดสิบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ